กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นวัตถุมงคลเหรียญที่ระลึกของพระอาจารย์วันอุตตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมภูผาเหล็กจังหวัดสกลนครนะครับผม เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมเนื้อทองแดงรมดำนะครับผมถ้าลำดับตามวัตถุมงคลประเภทเหรียญของพระอาจารย์วันเนี่ยครับผมก็อยู่ในลำดับเหรียญรุ่นที่ยี่สิบหกนะครับผมเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างโดยสโมสร ทหารประทวนนะครับผมสร้างถวายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นที่ยี่สิบหกของพระอาจารย์วันอุตตโมนะครับผมก็จะเป็นเหรียญทรงไข่ยกขอบนะครับผม พื้นเหรียญเรียบนะครับผมแต่ว่าก็จะเป็นแอ่งกระทะนะครับผม slope ลงไปหาตัว องค์ของพระอาจารย์วันนะครับผมที่อยู่ตรงกลางนะครับ พระอาจารย์วันลักษณะเป็นผินข้างครึ่งองค์นะครับผมไม่ปรากฏตัวหนังสือที่แกะ สลักเป็นตัวหนังสือนะครับผมก็จะมีเฉพาะรูปของพระอาจารย์วันแล้วก็ พื้นเหรียญที่เรียบนะครับผมนี่ฮะจะเรียบเว้าเข้าไปหาองค์ของหลวงปู่นะครับผมการแกะพิมพ์นี่เป็นการแกะพิมพ์แกะบล็อกด้วยมือนะครับผมแล้วก็ ได้ช่างที่เรียกได้ว่ามีความชำนาญนะครับผมเพราะว่าแกะได้เหมือนหลวงปู่มากๆนะครับผมนี่ฮะแม้กระทั่งเม็ดในตาของหลวงปู่นี่ก็สามารถ แกะได้อย่าง เรียกได้ว่าเหมือนจริงเลยทีเดียวนะครับผม texture รอยเหี่ยวย่นต่างๆนะครับผมไม่ต่างอะไรกันกับเหรียญในยุคปัจจุบันที่ มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างช่วยนะครับผมแต่อันนี้เป็นเหรียญที่ย้อนกลับคืนไปประมาณ สี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมช่างแกะได้ขนาดนี้ถือว่า เป็นช่างที่มีฝีมือระดับชั้นครูเลยก็ว่าได้นะครับผมนี่ฮะอันนี้ไม่ใช่ การพูดแบบเกินจริงนะครับผมเส้นรายละเอียดเกษาต่างๆนะครับผม ค่อนข้างที่จะ คมชัดนะครับผมเหรียญมีขนาด ประมาณ สอง สองจุดสาม เซนนะครับผมสูง สามจุดสาม เซนนะครับผมบวกลบนิดหน่อยนะครับผมเพราะเป็นลักษณะของการปั๊มเหรียญนะครับผมขนาดนี้อาจจะย่อหย่อนกันก็ ไม่ มาก ไปกว่า ที่ผมพูดประมาณ ไม่น่าจะเกินบวกลบไม่น่าจะเกินมิลนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่มีหูห่วงแล้วก็เจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับผมด้านหลังก็ เป็นตัวหนังสือนะครับผมเป็น ทรงไข่ยกขอบเหมือนกันนะครับผมเขียนพระอาจารย์วันอุตโมนะครับผมแล้วก็ด้าน ขอบส่วนล่างนะครับผมเขียน ถ้ำวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม ภูผาเหล็กนะครับ จังหวัดสกลนคร ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของ กองทัพนะครับผมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรทหารประทวนด้วยนะครับผมก็จะมีรูปดาวชฎาครอบนะครับผมแล้วก็รูป ปีกนกนะครับผม ตัวหนังสือ เขียนเป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะครับผมแต่เป็นพระคาถาที่โดยมากแล้วเป็นคาถาที่ใช้กันระหว่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีการ รับมอบส่งมอบให้แก่กันนะครับผมนะฮะเขียนว่านะมะ อัจฉะ อุรังอังคุนะครับผม มุนะอุอะยุยะนะมะสัจเจนะเมสัจจัง นะมะวะพะนะโมโหตุนะครับผม พระคาถาตัวนี้เรียกว่าเป็นพระคาถาแก้วสารพัดนึกนะครับผมเท่าที่ทราบนี่เป็น พระคาถาประจำองค์ของพระอาจารย์วันทิติสาโลภูลังกาจังหวัดหนองคายนะครับผมแต่ว่า เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ในสายเดียวกันนะครับผมน่าจะ มีการเชื่อมโยงกันอยู่นะครับผม คาถาแก้วสารพัดนึกของ พระอาจารย์วัง ทิติวังโสเนี่ยครับผมที่เป็นคาถาประจำองค์ของท่านจริงเนี่ยมีเฉพาะท่อนท่อนบนนะครับผมคือนมะอัจฉะ อูรังอังกุนะครับแล้วก็นะมะแค่นั้นเองนะครับผม แต่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระคาถาตัวนี้นะครับผมที่ได้มีการส่งมอบกันระหว่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานที่อยู่แถบจังหวัดหนองคายนครพนมสกลนครแถบอีสานเหนือนี่นะครับผมก็จะมีการ ส่งมอบไม่ว่าจะเป็นคาถา หัวใจยุงทองนะครับผมที่เราอาจจะได้เคยเห็นบ่อยๆครับนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับผมซึ่งหมายความว่าความนอบน้อมของข้าพเจ้ามีแด่ผู้วิมุตติความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่ผู้วิมุตติธรรม อะไรอย่างนั้นนะครับผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของพระคาถามูลปริตนะครับผมส่วน คาถา แก้วสารพัดนึกเนี่ยครับผมที่ประทับไว้หลังเหรียญรุ่นที่ยี่สิบหกของ พระอาจารย์วันนี่นะครับผมมีความพิเศษเฉพาะตัวจริงๆนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นก็คือ ในตัวคาถาเต็มนี่นะครับผมเรื่องราวเรื่องเล่าในสายในสายพระกรรมฐานเนี่ยมีอยู่ว่าครั้งหนึ่งนะครับผมที่พระอาจารย์วันพระอาจารย์วังทิติสาโลภูลังกาจังหวัดหนองคายนี่ฮะท่านอาพาธนะครับผมได้รับการอุปถากการรับใช้การ คอย ดูแลโดยสามเณรคำพันธ์นะครับผมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านสลบไปเกือบสองวันนะครับผมปรากฏว่าพอท่านฟื้นขึ้นมาท่านได้บอกให้กับสามเณรผู้อุปถากคือสามเณรคำพันธ์นะครับผมไปหยิบ ปากกาดินสอนะครับผมมาจดไว้เพื่อที่กันลืมนะครับผมท่านบอกว่า ในนิมิตนะครับผมที่ท่านหาย ได้ สิ้นสติไปประมาณสองวันนี่ได้มีเทวดามาอัญเชิญท่านไปที่ บนสวรรค์นะครับผมแล้วผ่านวิมานจนไปหยุดอยู่ที่วิมานวิมานหนึ่งนะครับผม มี เทวดาที่ทรงเครื่องกษัตริย์นะครับผมแล้วก็กล่าวอาราธนาให้ท่าน ได้นั่งบนอาสนะที่เตรียมที่จะรับรองไว้นะครับผมแล้วได้บอกคาถานี้แก่ท่านนะครับผมถามท่านว่าท่านมีคาถาใดประจำองค์นะครับผม พระอาจารย์วังท่านก็บอกว่ามีคาถาแก้วสารพัดนึก ทางเทวดาองค์นั้นนะครับผมได้บอกว่าตัวเองนี่คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับผมให้ พระอาจารย์วังนะครับผมกล่าวพระคาถาประจำองค์ พระอาจารย์วังบอกว่าพระคาถาแก้วสารพัดนึกนี้ที่ตัวเองมีนี่ มีอยู่ว่า นะมะอัจฉะ อุรังอังคุ มุนะ อุอะนะครับผม ทางพระศรีอริยเมตไตรบอกว่าคาถานี้ยังไม่จบนะมีบทต่ออีกก็ยังบอกต่ออีกว่า ยุยะนะมะสัจเจ นะเมสัจจะนะมะพะนะมะวะพะ นะโมโหตุนะครับผมไม่ว่าคาถาจะมีอยู่เท่าใดเนี่ยให้ต่อด้วยคาถานี้จะทำให้คาถาต่างๆนั้น สมบูรณ์นะครับผมท่านฟื้นคืนมาท่านก็ได้ให้ สามเณรคำพันธ์นะครับผมที่ดูแลอุปถากท่านจดไว้กันลืมนะครับผมนี่ก็คาถาที่ว่านั้นก็ได้มาจารึกไว้หลังเหรียญรุ่นที่ยี่สิบหกของพระอาจารย์วันนี้ด้วยนะครับผม ก็เป็นเหรียญที่สร้างได้อย่างสวยงามนะครับผมมีความเรียบสวยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้ในปัจจุบันนะครับผมราคาเช่าหายังอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับผมสำหรับในเนื้อทองแดง ธรรมดาอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมเทียบกับเหรียญรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้ก็ราคาก็พอๆกันนะครับผมเหรียญรุ่นเก่านี้ก็น่าอนุรักษ์นะครับผมแล้วก็หลายๆเรื่องราวนะครับผมก็มีสตอรี่ของตัวเองอยู่นะครับผมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยหยิบยกเหรียญแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับเหรียญของพระอาจารย์วันอุตโมไว้บ้างแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมไว้มีเหรียญรุ่นอื่นๆอีกผมก็จะ นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมเพื่อที่จะ เป็นวิทยาทานได้ศึกษาร่วมกันนะครับผม สำหรับในเทปนี้ขอบคุณมากๆครับ